นจากน้ำเพราะมันสูงกว่าทางนี้ ทางนี้เพิ่นก็ น้ำก็ท่วมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะคะเนาะ พบกับป้าตันเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าตันสิพามาเบิ่ง กล้วยปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่า ปลูกได้5-6 เดือนแล้วเนาะค่ะ ว่า ความคืบหน้าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กำลังสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องผ่าน ดงกล้วย เก่าก่อนเนาะค่ะเนาะ กล้วยเก่าเขาก็ สวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ ค่ะ เราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกล้วยเฮาปลูกใหม่ว่า เป็นจั่งใดแน่ เจริญเติบโตได้แค่ใดผ่านน้ำท่วมมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำท่วมว่าแต่เพิ่นสิบ่รอด เพิ่นก็รอดอยู่ แต่เฮาสิมาเบิ่งว่าเพิ่น เจริญงอกงามดีบ่ เจริญเติบโตดีบ่ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยเฮาปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ เมื่อ5-6 เดือนที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สวยค่ะ สวยดีค่ะ เพิ่น รอดจากน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ ตอนน้ำท่วมเฮาก็สูบออกแน่ ซอยเหลือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ กะผ่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะ เจริญเติบโตดีค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทางนี้เพิ่นกะ ดีแน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นฟื้นจากน้ำเพราะเพิ่นสูงกว่าทางนี้ ทางนี้เพิ่นกะ น้ำกะท่วมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำท่วมเพิ่น เฮาก็พยายามสูบออกซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็รอดจากน้ำ เพิ่นกำลังแต่ ฟื้นน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็ดีค่ะ ถือว่า รอดเนาะค่ะเนาะ กำลังงามเนาะค่ะเนาะ กำลังเจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ ทั้งกล้วยนาก สีม่วง ทั้งกล้วยนากเขียวเนาะค่ะเนาะ ปลูกรวมกันไว้ แถวๆนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำในร่องเพิ่นก็ยังคงอยู่ แล้วก็น้ำใน ที่นา ที่เฮาเคยปลูกข้าวนะคะ ก็ยังหลายอยู่คือเก่าค่ะ แต่ ร่องเพิ่นบ่ท่วม หม่องเฮาปลูกกล้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลดลงแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ต้นมะกอกน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็น้ำท่วมคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็รอดคือกันเนาะค่ะเนาะ เฮาได้สูบน้ำซอยเพิ่น เพิ่นกำลังแต่ออกช่อออกดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฟื้นจากน้ำเพิ่นก็ ออกช่อออกดอก กำลังแต่ฟื้นตัวเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกเนาะจ้ะเนาะ กอกน้ำเนาะค่ะเนาะ จ้ะ พามาเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวได้ ค่ะ นี่ค่ะ ดีค่ะ ถือว่าผ่านเนาะจ้ะเนาะ ค่ะน้ำในหลองเพิ่นก็เหลืออยู่นี่ค่ะ กำลังดีเนาะค่ะ ในหลอง นี่ค่ะ กำลังสดใสเลยค่ะ ค่ะเห็นแล้วก็ ชื่นใจเนาะค่ะเนาะว่าเฮารอดปีนี้เฮารอดถือว่าเฮาผ่านเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ลูกน้อยๆเพิ่นกำลังแต่ออกเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาปลูกปนกันเนาะค่ะเนาะทั้ง กล้วยนากสีม่วงทั้งกล้วยนากสีเขียวค่ะเพิ่นก็เจริญเติบโตดีค่ะ เขาเพิ่น เกิดนะคะใน ขั้นความปลูกกล้วยเนาะค่ะเนาะจ้ะ เพิ่นก็ออกรวงมีแต่รวงใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะข้าวหอมมะลิเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็ได้ พาไปเบิ่ง บอกฝรั่งหรือบอกสีดาของยายเนาะค่ะเนาะผ่านน้ำท่วมมาเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดเนาะฝรั่ง ฝรั่งยายก็ดีอยู่ค่ะรอดคือกันเนาะค่ะเนาะ ผ่านเนาะค่ะ อาจจะพากันพาหมุด ต้น ฝรั่งยายโอ้ลูกนี่ยายเพิ่นบ่ได้มัดค่ะ ถึงนกแทะนกกินค่ะแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กำลังจะออกลูกค่ะ ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ฝรั่งยายเพิ่นก็ กำลังออกช่อออกดอกออกลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ โอ้ย ถือว่าผ่าน ค่ะปีนี้ผ่านไป ค่ะถือว่ารอดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สบายใจได้ ปีนี้เฮาก็ผ่านมาแล้ว เฮาก็ผ่านซุปีแล้วค่ะเฮาก็ ขอให้ ท่วมหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ขอ ช่วยเหลือต้นไม้เฮาสูบออกแน่ยังออกแน่แต่ละปีเนาะค่ะเนาะ ขอให้เพิ่นผ่านไปเลยแต่ละปีจ้ะ นี่ค่ะ กล้วยโซนนี้ค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะกล้วยโซนหลังบ้านเนาะค่ะเอาหลังสวนเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะอันนี้ กล้วยเพิ่นปลูกเก่ากล้วยเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะกล้วย ก็ปลูกโซนนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ งามดีเนาะค่ะเนาะเฮาก็ เดี๋ยวมาปลูกอีกปลูกกล้วยปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็กำลังเจริญเติบโตดีจ้ะ นี่ค่ะ ยายเพิ่นก็เอาฟางเนาะค่ะเนาะ มาคลุม ต้นกล้วยต้น ฝรั่งต้น สีดาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ต้นมะพร้าวต้นหยังเสียเฟืองเฮาเหลือจาก สิให้งัวกินเนาะค่ะเนาะเป็นเศษฟางเฮาก็เอามาทำปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเฮาก็มา คลุมหน้าดินไว้เนาะจ้ะเนาะให้เวลาเฮาหดน้ำหดหยังนี่ก็ เพิ่นสิได้ซุ่มดนเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ ให้ทำแบบนี้ทุกต้นเนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้เฮาก็ เวลาเฮาหดน้ำหดหยังก็เพิ่นก็ซุ่มเพิ่นก็ อยู่ได้หลายมื้อเนาะค่ะเนาะหน้าดินบ่แห้งว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ บรรยากาศตอนแลงๆนี่กันเนาะค่ะเป็น บรรยากาศสดใส ฝนก็คือสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะนี่ค่ะแจ่มมากแล้วเนาะค่ะเนาะบรรยากาศตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมฆก็แทบสิบ่มีเลยจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากฝนตกผ่านไป2-3 วันผ่านมาฝนตกแทบทุกวันเนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นตากข้าวเพิ่นก็ ลำบากแน่ ค่ะ แต่ว่าต้นไม้เพิ่นได้น้ำฝนเพิ่นก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะดีอย่างเสียอย่างเนาะจ้ะ นี่ก็เพิ่นก็ ยอดเพิ่นก็งามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเฮาก็มาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ